โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่ วันนี้นะฮะผมก็ มาโปรโมท channel PooPoo Gamer TV นะฮะเกมเมอร์ที่ใช้ครับไปทีวีได้ไงล่ะ ชินแล้วเกินคำว่าทีวีเนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ โปรโมท channel นี้ครับ PooPoo Gamer ใช่ไหมโอเคครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้ครับกด sub ให้เขาด้วยครับ และก็แชร์คลิปนี้ด้วยครับ นะ ดูกันใหม่ ผมก็งงเลย อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นวิดีโอหรือเปล่านะ แต่ผมจะลองเข้าไปดูนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PooPoo Gamer นะคะวันนี้ก็จะ
ขออภัยขออภัยครับ ขออภัยด้วย ปุ่มรีเสียงมันกดไม่ได้ <laughs> มาแล้วมาแล้ว โอ้โห
มาตามล่าหา
ดังเหลือเกิน
SPONSER นะคะ สิ่งนี้ก็คือ สปอนเซอร์เอง เย่
ครับถ้า
สิ่ง
ก็มาบอกด้วยนะครับถ้าดูแล้วภาพมันไม่ชัดนะครับ
ถ้าคนที่ได้เป็นนะคะจะแบบ
ก็กดตรงนี้คุณภาพครับ
เราจะสร้างไว้ใน world นี้นะคะจะมีฉันยูโกเกมเมอร์แล้วก็ฮีด้านั่นเอง
แล้วก็กด ข้างล่างเลยครับมันจะได้แบบ ชัดๆหน่อย มิติขึ้นนะครับ มันก็จะเริ่มชัดมานิดนึงละ
ในบ้านก็จะมี
นิดหน่อยละอ่ะ
อย่างนี้นะคะมีเตียง
โอเค
มีรูปภาพ
ก็อย่าลืมนะครับ channel นี้ครับ PooPoo Gamer นะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย